สวัสดีครับ วันนี้มามีหลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อนะนครสวรรค์เขาหน่อนครสวรรค์ นี่ สวยๆเลยเป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาโภคทรัพย์นะ มาดูกันหน่อยของแท้ นี่ให้ดูของแท้ เดี๋ยวซูมให้ดูฟึบ หลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อนะ ด้านข้างเหมือนมีตีโค้ดอยู่ด้านข้างด้วยนะครับ นี่ดู ผิวพรรณโลหะ ออกวัดแพงนะพวกนี้ครับ ออกวัดแพง หลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อนครสวรรค์นะพระปิดตาโภคทรัพย์ด้านล่างเป็นยันนะฮะด้านล่างเป็นยันนะ นี่ เป็นยันอุนะ เป็นยันอุนี่ ยันมหาลาภก็เป็นส่วนใหญ่ก็ใช้ยันอุที่เป็น ทำมาค้าขายนะ ขนาดกำลังพอดีมือกำลัง ผู้หญิงคล้องได้ผู้ชายก็คล้องดีกลางๆขนาดกลางๆนะ ให้ดูสักนิดนึง2 เซนสูง2 เซนนะสูง2 เซน ซูมออก มาดูอีกรอบนึงก่อน สูง2 เซนนะจ๊ะ พระหล่อ พระพวกนี้พระหล่อแล้วก็ หล่อแล้วก็ตัดช่ออีกทีหนึ่งนะครับ นี่มีรอยตะไบนี่เห็นไหม นี่รอยตะไบ นี่คือตัดออกจากกิ่งจะหล่อมาเป็นช่อๆแล้วก็ตัดนะ สวยเดิมพระปิดตา พระ สไตล์พระพวกนี้ก็จะเป็น พวกมหาลาภค้าขายอะไรเงี้ยพวกทรัพย์นะเงินเกี่ยวกับเงินทองดีนักแลเป็นพระปิดตานะดีนักแล สูง2 เซนนะกว้างเท่าไหร่ กว้าง 1.6 กว้าง 1.6 เซนนะขนาดกำลังดีครับขนาดกำลังดีนะ ใครชอบรูปก็เข้าไปเซฟได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะกดเข้าไปดูที่ลิงก์ได้รายละเอียดอยู่ที่ลิงก์นะจ๊ะ วันนี้ก็ฝากกด sub ให้ด้วยให้ถึง 2,000 sub นะ แล้วก็มีอะไรใหม่ๆก็ จะได้เห็นก่อนนะครับ จะได้เห็นก่อน นี่จะพยายามลงให้ได้ทุกวันนะ นี่หลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อฝากกดซับกดไลค์ให้ด้วยนะวันนี้ขอสัก2ไลค์แล้วกัน ขอสัก2ไลค์นะ นี่หลังกล่องเจ้าของเดิมเขาเขียนว่า700นะเนี่ย700นะ หลังกล่องเจ้าของเดิมเขาเขียนว่า700นะ เดี๋ยวไป ดูลิงก์ด้านล่างได้ ปิดตาโภคทรัพย์พิธี ที่ระลึกวาง สร้างศาลาการเปรียญวัดเขาหน่อนะนครสวรรค์นะฮะ โอเคครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ